สวัสดีค่ะ อยู่กับ Tutor Mint นะคะ และช่อง English Variety by Tutor Mint ค่ะ วันนี้กลับมาตามต่อนะคะสำหรับเฉลยข้อสอบ O-NET วิชาภาษาอังกฤษปี 64 นะคะ ใน part ของ Writing Ability ค่ะ part นี้นะคะมีเริ่มตั้งแต่ข้อ 36 ถึง 45 นะคะ เป็นการ complete sentence เติมประโยคให้สมบูรณ์นั่นเองค่ะ ไปดูหัวข้อกันเลยดีกว่าค่ะสำหรับเรื่องที่เขาให้มานะคะ เป็นเรื่องของ traffic conditions นะคะ ก็เป็นเกี่ยวกับสภาพการจราจรนะคะคำว่า conditions หมายถึงสภาพ ส่วนคำว่า traffic ในที่นี้นะคะ ก็คือการจราจรนั่นเองค่ะ ในเรื่องนะคะเขาก็พูดว่า Have you ever been caught in a traffic jam inside our school? คุณเนี่ยเคยที่จะติดอยู่ในสถานการณ์ของ traffic jams ถ้าเกิดใช้กับใน our school อาจจะไม่ได้หมายถึงรถที่จอดติดติดกันอยู่ในโรงเรียนนะคะ แต่หมายถึงการจราจรโดยการเดินนะคะ สัญจรไปตามที่ต่างๆ การเดินไปตามสถานที่ต่างๆ ในโรงเรียนเนี่ย เคยประสบปัญหากับ traffic jam ไหม เช่นเราก็เดินไปรับประทานอาหารในโรงอาหาร เจอแถวยาวเหยียดเลย หรือการเดินขึ้นบันไดไม่รู้จะชิดทางซ้ายหรือชิดทางขวาดี นั่นก็คือเหตุการณ์ของ traffic jam นะคะที่สามารถเกิดขึ้นได้ในโรงเรียน Before school and after school ก่อนแล้วก็หลังเลิกเรียนเราอาจจะพบเจอกับปัญหา traffic jam ในโรงเรียนได้ 36 นะคะ จุดจุดจุด in the center of our busy city ในใจกลางเมืองที่ busy ที่ยุ่งเหยิง เราต้องการส่วนอะไรมาเติมในช่องของช่อง 36 นี้คะ เราดูซิว่าเรามีประธานหรือยัง มี verb หรือยัง ตรงนี้เป็น full stop ถูกไหมคะ Before school and after school comma ตรงนี้เราต้องการ subject บวก verb มาเติมนะคะ เพราะว่าเรายังไม่มีเลยในส่วนของประโยคนี้ เราลองไปดูที่ tense ก่อนดีกว่า tense ที่ใช้นะคะ ส่วนใหญ่ถ้าเป็นการเล่าเรื่อง เราจะใช้ tense present simple tense ก็คือประธานตามด้วย verb ช่องที่1นะคะ เป็นการเล่าเรื่อง traffic jam ในโรงเรียน ลองไปดูข้อที่ 36 ใน choice กันดีกว่านะคะ อันไหนเป็น present simple tense บ้างเอ่ยอ่ะทุกคนลองดูข้อ 1 Sometimes the traffic became the worst อ่ะ became verb ช่องที่ 2 ข้อนี้ตัดทิ้งนะคะไม่ใช่ Sometimes the worst thing was the traffic was เช่นเดียวกัน อันนี้ก็ตัดทิ้งไปเป็น verb ช่องที่ 2 Traffic is sometimes worse than จุดๆๆมี is นะ is verb to be ช่องที่1เก็บไว้ก่อนนะคะ ข้อ 4 Sometimes the traffic is not as bad as อันนี้ก็ is เหมือนกันเก็บไว้ก่อน ข้อ 5 The traffic sometimes became worse and worse อ่ะ became อีกแล้ว ตัดทิ้ง เหลือ 2 ข้อด้วยกัน The traffic is sometimes worse than เราต้องการพูดถึงสถานการณ์ที่ทำไมคะ เปรียบเทียบเมืองที่ยุ่งเหยิงถูกไหม การเปรียบเทียบ เราต้องใช้คำว่า than ค่ะ ตอบข้อ 3 ได้เลยอันนี้ worse than คำว่า worse นะคะเป็นขั้นกว่าของคำว่า bad นะคะเปลี่ยนเป็นขั้นกว่าคือ worse นะคะแล้วเติม than เข้าไปเป็นการเปรียบเทียบ traffic ในโรงเรียนก่อนและหลังเลิกเรียนเนี่ย traffic ในบางครั้งเนี่ยนะคะแย่กว่าตอนที่แบบ ถนนหรือว่าสิ่งที่ยุ่งยุ่งยุ่งเหยิงในเมืองนะข้อนี้ตอบข้อ 3 ค่ะไปดูข้อที่ 37 กันต่อนะคะ จุดจุดจุด who is rushing somewhere คำว่า rush คำนี้ ruch คำว่า rush นะคะเป็น verb แปลว่ารีบ รีบ เช่นเราเคยได้ยินคำนี้ไหมคะ rush hour rush hour ชั่วโมงที่ทำไมเอ่ย ชั่วโมงที่รีบ ชั่วโมงเร่งด่วนอย่างเช่นเวลาวันจันทร์ถึงศุกร์จะมีชั่วโมงเร่งด่วนคือประมาณสัก8โมงถึง10โมงช่วงที่เด็กนักเรียนก็จะรีบเข้าโรงเรียนนะคะ ส่วนผู้ปกครองก็จะต้องไปทำงานถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นช่วงเวลาประมาณนี้จะเป็น rush hour ซึ่งเป็นคำนามนะคะ แปลว่าชั่วโมงเร่งด่วน ชั่วโมงเร่งด่วน ข้อ 37 จุดๆ who is rushing somewhere อันนี้เป็นประโยคอะไรเอ่ย ใครตอบได้ เป็นประโยคอะไรเอ่ย simple complex หรือว่า compound อ่ะมี who มาให้แล้วแสดงว่าต้องมีสิ่งที่เป็นประโยคขยายอยู่ข้างหน้าใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นประโยคนี้จะเป็นประโยค complex ค่ะ complex เราต้องการสิ่งที่มากล่าวถึง who เพราะฉะนั้นหน้า who ต้องเป็นคนอ่ะหน้า who ต้องเป็นคนแน่นอนเลย ไปดู choice ข้อที่ 37 กันดีกว่าค่ะ ไปหาคนกันดีกว่านะ อ่ะไปดูซิ anybody somebody else persons nobody else anybody else เป็นคนหมดเลยทั้ง choice 1ถึง5เรามาดูวิธีการเลือกดีกว่านะคะ anybody คนไหนก็ได้อ่ะข้อที่ 1 คนไหนก็ได้ it can depress verb คำว่า depress แปลว่าหดหู่ทำให้เศร้าใจอะไรประมาณนี้นะคะ anybody ก็คือคนไหนก็ได้ ส่วน somebody else ข้อ 2 ก็คือ คนอื่นๆ บางคนอื่นๆ แปลกๆไหมบางคนแล้วมี else ก็คืออื่นๆ หรือ persons depressing persons อันนี้ก็ไม่น่าใช่นะคะ nobody else ไม่มีใครเลยหรือ anybody else แต่อันนี้มี when ค่ะ ไม่สามารถใช้ซ้อนกันได้เนอะ เมื่อกี้มีทั้ง who จะเอา when ขึ้นต้นประโยค แล้วก็ who มาตามท้ายก็ไม่ควร ข้อนี้ก็ตัดทิ้งไป ตัดทิ้งไปอ่ะ somebody else, nobody else เหลือข้อเดียวที่น่าจะถูกต้องที่สุด ก็คือข้อ1ค่ะ It can depress anybody นะคะ มันสามารถเหตุการณ์เนี้ย traffic jam เนี่ย สามารถทำให้ใครสักคนหนึ่งหรือใครก็ได้เนี่ยเกิดอาการ depress นะคะที่ตกอยู่ในสถานการณ์ของแบบ rushing hour หรือว่ารีบค่ะเพื่อที่จะ rushing somewhere รีบไปในที่ที่ใดที่หนึ่งนั่นเองค่ะ ต่อไปนะ They are sure to become annoyed because of พวกเขาเนี่ยรู้สึกได้เลยว่าเขาจะต้องกลายเป็นคนที่ annoyed รู้สึกแบบหงุดหงิดงุนง่านด้วยแบบรีบนะคะ เราก็เจอแบบ traffic อะไรแบบนี้อีก because of ตัวนี้ต้องตามด้วยอะไรเอ่ย preposition ต้องตามด้วย nouns นั่นเองอ้าวไปหาคำนามในข้อ 38 กันดีกว่าค่ะ หลัง because of นะ ต้องตามด้วยคำนาม ไปดู choice ข้อ 38 อันไหนเป็น noun มาดูสิคะ ดูตัวข้างหน้านะ noun ตัวนี้อยู่ที่ไหนเอ่ย ข้อ 1 Their disabled forward movement อ้าว noun โผล่ไปอยู่ตรงนี้ The disabled moving forward ใช่ไหมเอ่ย ไม่ใช่ Their inability to moving forward ไม่ใช่ Forward movement wasn't possible อันนี้เป็นประโยคมาเลยเนาะ มันต้องตามด้วยคำนามถูกไหม อันนี้มันกลายเป็นประโยคก็ไม่ใช่นะคะ ดูข้อ 5 ดีๆซิเราสังเกตเห็นอะไรเอ่ย Being unable to move forward คำว่า being being เป็นอะไรคะ เป็น gerund ถูกไหมเอ่ย gerund ก็เท่ากับเป็น noun นั่นเอง ตอบข้ออะไรได้เลย ข้อ 5 ได้เลยค่ะ being unable to move forward นะคะอ่ะไปต่อที่ข้อ 39 ค่ะ เราย้อนกลับไปดูที่เนื้อเรื่องก่อนนะ ข้อ 39 จุดๆๆ เมื่อกี้มีคำว่า fast enough อ่ะเพื่อที่จะเคลื่อนที่ fast enough จุดๆ this problem ปัญหานี้อ่ะปัญหานี้ เราก็ตามต่อด้วยข้อ 40 If everyone cooperate นะคะมี if clause โผล่มาด้วย เดี๋ยวจะสอนเรื่อง if clause นะคะ if clause โผล่มาด้วย เราลองไปดูข้อ 39 ก่อน ปัญหานี้จุดๆๆ ถ้าทุกคน cooperate เป็น verb นะคะ แปลว่าร่วมมือร่วมด้วยช่วยกัน ถ้าทุกคนเนี่ยช่วยกัน ปัญหานี้ก็จะสักอย่างหนึ่งนะคะอ่ะไปดูที่ choice ข้อ 39 choice ข้อที่ 39 although, however, therefore, even if หรือ in addition ดีคะ อันนี้เราต้องการสื่อถึงอะไรเอ่ย ปัญหาเกิดขึ้น แต่ถ้าหรือว่าถึงแม้ว่าถูกไหมคะ มันต้องขัดแย้งกันคือปัญหาเนี่ยเกิดขึ้นก็จริงแหละ ถึงแม้ว่าหรือว่าอย่างไรก็ตามทุกคนเนี่ยช่วยเหลือกันร่วมมือกันปัญหาก็จะทำไมคะ คลี่คลายไปในทางที่ดีนะ เพราะฉะนั้นตอบข้ออะไรดีที่แปลว่าอย่างไรก็ตาม 39 ตอบข้อ 2 ค่ะ however นะแต่อย่างไรก็ตาม เมื่อกี้ทิ้งท้ายไว้มี if clause ในข้อ 40 มี if clause ในข้อ 40 ย้อนกลับไปดูซิว่าเป็น if clause แบบที่เท่าไหร่ หลัง if นะ ตามด้วย cooperate เติม s แสดงว่าเป็น verb ช่องที่ 1 เวลาท่อง if clause เนี่ยติวเตอร์มินจะชอบท่องเป็น pattern If you come, I will go. If you came, I would go. If you had come, I would have gone. นี่ก็คือ if clause ไงนะ เดี๋ยวขึ้นไว้ให้สำหรับเพลงนี้ ท่อนนี้จะเหมือนกับเพลง Happy Birthday นั่นเองนะคะ Happy Birthday If you come, I will go เป็นแบบที่หนึ่งค่ะ เป็น if clause ที่พูดถึงเรื่องจริง เพราะฉะนั้นข้างหน้าก็ต้องเป็น will ตามด้วย verb ช่องที่หนึ่งนะคะ will ตามด้วย verb ช่องที่หนึ่ง If you come, I will go. Will บวก verb ช่องที่หนึ่งไปดู choice กันเลยดีกว่าค่ะสำหรับข้อ 40 นะ choice ข้อ 40 บอกว่า อ้าว ไปดูซิ If you come, I will go อ้าว ไม่มี will อ่ะติวเตอร์มินทำไงดี ไม่มี will เราสามารถใช้ modal verb มาแทนได้ค่ะ modal verb ในที่นี้ก็คือคำว่า can นั่นเอง can บวกด้วย verb ช่องที่ 1 เอาในที่นี้เราพูดถึงปัญหาถูกไหมเอ่ย ปัญหาไม่สามารถแก้ด้วยตัวเองได้ ปัญหาต้องถูกแก้ไข พอพูดถึงคำว่าถูกปุ๊บ เราต้องนึกถึงรูปอะไรเลยทันทีเลยคะ passive voice ถูกไหมเอ่ย passive voice ก็คือ be บวก verb ช่องที่ 3 be บวก verb ช่องที่ 3 เพราะฉะนั้นเราใช้สูตรเลยใช้สูตรเลย สูตรของเราคืออะไร can ก็ชักลงมาถูกไหมคะ can อะไรดี can be แล้วบวกด้วย verb ช่องที่ 3อ่ะไปดูที่ choice ข้อ 40 ข้อไหนตรงเอ่ย can be บวกด้วย verb ช่องที่ 3 คำว่า solve คำนี้แปลว่าแก้ปัญหานะคะ ตอบข้อ 2 นั่นเองค่ะ can be easily solved ก็คือสามารถแก้ปัญหาได้อย่าง easily เป็น adverb นะคะ แปลว่าอย่างง่ายดายปัญหานี้ก็ถูกแก้ สามารถถูกแก้ได้อย่างง่ายดายถ้าทุกคน cooperate ร่วมมือกันนั่นเองค่ะ อ่ะ 41 ไปต่อ ข้อที่ 41 นะคะ We should all remember จุดๆๆประโยคข้างหน้า พวกเราต้องจำไว้นะจำสิ่งนี้เอาไว้ ก็คืออะไรเมื่อกี้พูดไปแล้วนะก็คือแบบปัญหาเกี่ยวกับพวกอะไรเอ่ยอ่ะการเกิด traffic jam ถูกไหมเขาให้ข้อมูลบอกว่า we should all remember สิ่ 41 ไปดู choice สิเขาต้องการสื่อถึงอะไรเนี่ยข้อ 41 อ่ะเราเห็นข้อ 1 ถึงข้อ 5 เหมือนอันนี้เช็คว่าเราสามารถวาง subject verb อะไรเงี้ยถูกต้องไหมนะคะมันถูกตำแหน่งไหม เขาต้องการให้เราพูดว่ามีกฎอยู่หนึ่งข้อ เพราะติวเตอร์มิ้นเห็นคำว่า rule ค่ะ ที่แปลว่ากฎระเบียบเนาะ มีกฎอยู่หนึ่งข้อคำว่ามีปกติทุกคนจะต้องใช้คำว่า has กับ have ถูกไหม แต่เราอย่าลืมนะคะ มีคำคำหนึ่งที่เราสามารถใช้แทน has กับ have ได้ที่แปลว่ามี ก็คือ there is กับ there are นั่นเองนะ there is กับ there are นั่นเอง เราจะพูดถึงประโยคประโยคหนึ่งขึ้นมาที่แปลว่ามี เราสามารถเริ่มต้นประโยคนั้นด้วย there is กับ there are ได้ค่ะ เพราะฉะนั้น 41 มีข้อหนึ่งแล้วที่มี there is ตอบข้อ 5 เลยนะ There's one rule มีกฎอยู่ข้อหนึ่งเนี่ยนะ เราไปดูซิกฎที่เขาว่าเนี่ยคืออะไรนะกฎข้อหนึ่งที่เขาว่าในการแก้ปัญหา traffic jam ในโรงเรียนเนี่ยคืออะไร กฎที่เขาว่าค่ะ เขาขีดมาแบบนี้ dash นะคะมาแบบนี้คือการยกตัวอย่างอ่ะยกตัวอย่าง ใส่ quotation mark คือ keep to the right ให้ทำไมคะ keep to the right ชิดขวาอ่ะเวลาเดิน เวลาขึ้นบันไดให้ชิดขวา เพราะฉะนั้นข้อ 42อ่ะ42 จะตอบว่าอะไรดี keep to the right ไปดูที่ choice ข้อ 42 นะคะ เขายกตัวอย่างมาให้แล้วว่าให้เดินชิดขวา That is can be that what is that it is it must be เราต้องการ refer ถึงคำว่ากฎระเบียบ เพราะฉะนั้นสิ่งนี้สิ่งนี้ที่ว่าคือกฎระเบียบนี้ เพราะฉะนั้นตอบข้อ 1 ค่ะ that ในที่นี้ก็คือ refer to คำว่า rule ที่แปลว่ากฎระเบียบนั่นเองไปต่อเลยข้อ 43 นะคะ 43 43 บอกว่า if we always follow this rule ถ้าพวกเราเนี่ยทำตาม follow the rule this rule ก็คือทำตามกฎที่ตั้งไว้เนี่ย the hall hall ก็คือห้องประชุมขนาดใหญ่นะคะ รวมถึง and stairs stairs ก็คือบันไดอ่ะห้องประชุมและบันไดจะเกิดอะไรขึ้นกับห้องประชุมและบันได ไปดูซิ if clause เช็คอีกแล้วอ่ะร้องเพลงเหมือนกัน if you come I will go อ่ะ if you come เราเจอ verb ไหม verb หลัง if คือ verb ช่องที่ 1 เพราะฉะนั้นรู้เลยใช่ไหม รู้เลยว่าข้างหลังต้องเป็น will บวก verb 1 แน่นอนอ่ะข้างหลังต้องเป็น will บวก verb 1 แน่นอน ไปช่วยกันหาเลยดีกว่า ข้อ 43 43 will บวก verb ช่องที่ 1 อุ้ยตายไว้กรีดมีกี่ข้อเนี่ย will ข้อ 1 ข้อ 3 ข้อ 5 อ่ะ ตัดข้ออะไรทิ้งไปคือข้อ 2 กับข้อ 4 will บวก verb ช่องที่ 1 เราพูดถึงอะไรคะ ปัญหา traffic jam ใช่ไหม จะได้รับการ relief คำนี้แปลว่าบรรเทาเบาบางนะคะ บรรเทาให้มันแบบ เหตุการณ์นี้เบาบางลงในการชิดขวา โดยการทำตามกฎระเบียบที่ตั้งไว้นะคะ เพราะฉะนั้นจะทำให้ถูกบรรเทามีคำว่าถูกโผล่มาอีกแล้ว passive voice แน่นอนเลยถูกไหม เอามาคูณ tense กันดีกว่า will บวก verb ช่องที่ 1 คูณกับ be verb 3 ค่ะ be verb 3 กลายเป็นอะไร will be แล้วตามด้วย verb ช่องที่3นะ verb 1 คูณ be ก็เท่ากับ be ถูกไหมคงมันไว้แล้วตามด้วย verb ช่องที่ 3 ข้อไหนดีตามโครงสร้างนี้เลย จะทำให้ถูกบรรเทาจากปัญหา traffic jam นั่นก็คือข้อที่ 5 นั่นเองนะคะ will be relief of traffic jams ค่ะ ไปลุยต่อข้อ 44 44 จะเช็คเรื่องอะไรนะ 44 and do right อ่ะ อันนี้ต้องเป็นคำอะไรสักอย่างหนึ่งเนาะและทำในสิ่งที่ do right คำนี้ ทำในสิ่งที่ถูกต้อง คำว่า right R I G H T คำนี้นะคะ สามารถแปลว่าทางขวาก็ได้ ถูกต้องก็ได้ ลิขสิทธิ์บางทีเราเห็นคำว่าอะไรคะ copyright นะ copyright ก็คือแบบถูกลิขสิทธิ์ ถูกต้องลิขสิทธิ์ เพราะฉะนั้นคำว่า right นอกจากแปลว่าขวา ยังสามารถแปลว่าถูกต้องพอเหมาะ สิทธิ์แล้วก็พอดีได้อีกด้วยนะคำว่า right เราไปดูข้อ 44 สิคะ and do right 44มีคำว่า let let apostrophe s ย่อมาจาก ใครรู้บ้าง let apostrophe s ย่อมาจาก let us let us ให้พวกเราทำอะไรสักอย่างหนึ่งต้องตามด้วย verb infinitive นะคะต้องตามด้วย verb infinitive คือเหมือนกับว่าต้องการให้ citizens citizens จริงๆ แปลว่าพลเมือง เช่นแบบเราเป็นไทย citizen ถูกไหมคะ เป็นพลเมืองในประเทศไทย อยากให้คนเนี่ย ให้พวกเราเนี่ยเป็น citizen ที่ good ที่ดี adjective คำว่า good แน่นอนต้องวางไว้ข้างหลัง noun เราเห็นไหม1 2 3 4 5 choice ไหนที่เป็นการ บอกให้ทำให้พวกเราแบบทำตามกฎนี้จะได้เป็นคนดีเป็น good citizens ที่ดี นั่นก็คือข้อที่ 5 นั่นเองค่ะ let be good citizens นะให้แบบทำตนเป็นคนดีอะไรประมาณนี้นะคะ ก็คือ let apostrophe s ก็คือ us let us be good citizens ตอบข้อ 5 นั่นเองค่ะ อ้าว 45 เมื่อกี้เราจำได้ไหมมีคำว่า do right do right R I G H T อ่ะเขาต้องการเล่นคำค่ะ อันนี้น่าจะเป็นสำนวน เขาเล่นคำว่า right เมื่อกี้ที่ติวเตอร์มินบอกไปที่มีคำว่าขวาถูกไหมแปลว่าขวา แปลว่าถูกต้องพอเหมาะพอดี เขาต้องการเล่นคำเพราะว่าเราเห็นคำว่า right ในที่นี้ Do right คือทำแบบถูกต้องอะแล้วเราต้องทำไมนะเมื่อกี้กฎระเบียบบอกว่าให้ชิดขวาถูกไหมอีกคำหนึ่งน่าจะแปลว่าขวา เราไปดู choice ดีกว่า To keep up with the right one right ในที่นี้ right one คนขวาหรือเปล่า one คือแทนคนก็ไม่ใช่เนาะ So as to keep together with the right one one อีกแล้ว ไม่ใช่ By keeping to the right อ่ะโดยวิธีการชิดขวา อันนี้เก็บไว้ก่อน ข้อ 4 as being kept on the right side ถูกเก็บไว้คำว่า kept มาจากช่องที่ 1 คือ keep ถูกเก็บไว้ทางด้านขวาทาง right side when kept on the right เมื่อเก็บไว้ทางด้านขวาประโยคไหนจะใช่สุดคะ ออกมาเป็นแบบสำนวนแบบเพราะๆ do right เลือกข้อไหนดี เหลือข้อ 3 ข้อ 4 ข้อ 5เหลือ 3 4 5ไหนใครตอบ 3 4 มีไหม 5 มีไหมอ่ะเฉลยแล้วนะ เฉลยตอบข้อ 3 ค่ะ by keeping to the right นั่นเอง do right by keeping to the right อ่ะเพราะนะ by ต้องตามด้วย gerund นะคะตามด้วยคำนามก็คือ keeping นะ by keeping to the right ก็คือทำในสิ่งที่ทำไมคะ ถูกต้องโดยวิธีการก็คือชิดทางด้านขวานั่นเองเขาเล่นคำว่า right นะกับคำว่า right สองคำแปลว่าขวากับแปลว่าถูกต้องนั่นเองค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิป EP นี้เป็น EP ของ Writing Ability นะคะ ใครมีข้อสงสัยอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะคะ อย่าลืมฝากกด subscribe ให้ช่อง English Variety by Tutor Mint ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ EP หน้าค่ะ EP นี้ลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ